เจ้าที่สังฆทาน เจ้าที่สังฆทาน ลงหน่อย แล้วไปได้ไปตักหาทางได้อยู่นะ ได้ลงหาลงหัวโยม ลงหาชาวบ้านนะที่เอาโยมลงหาเอา ไปกันนอนแล้วโอ้ตอนเป็นเมื่อไหร่ตอนเนี่ย
ที่สั่งจองเอาไว้ก็ให้รีบมารับโยมไม่ได้กำหนดนะ
อันนี้เจ้าพระพยานไปเข้ากับโยมว่าไม่ได้หน้าเนี่ยที่ประชาสัมพันธ์เนี่ย ให้หลวงปู่ดู
แต่องค์นี้บูชาไว้แล้ว
มีทิพย์เนตรมียันนางกวัก มีไหมนางกวัก นะมาติดต่อได้อยู่นะเดี๋ยวมาติดต่อได้มาชมได้โยม เสียงดังอยู่เนาะเดี๋ยวให้ อาจารย์เด่นอาจารย์ไป
พระคุณเจ้าทั้งสองคน ต่อไปนี้ช่องขอพระเชิญ ท่านชายจ่ายแกงนะครับไม่มี
<laughs>
ขอเชิญนะครับขอเชิญ
แต่บรรดาญาติโยมที่สั่งจองวัตถุมงคลเขาไว้ที่ให้รีบมาเอาเลยจะหมดแล้ว นะเดี๋ยวจะว่าไม่ขยักไว้ให้
ขอทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ได้มาร่วมมือร่วม
นะก็ไม่รู้จำนวนเลยนะโยมเนาะ แต่ใกล้จะหมดแล้ว ตอนนี้โยมหลั่งไหลมาจาก มาบูชามันเกือบจะหมดแล้ว ลูกประคำหมดอันดับหนึ่งโยม นะ มาก็
ขอปิดหนึ่งนะ อาจารย์
นะ
อาจารย์
ตอนนี้ก็ บรรดาญาติโยมที่สั่งจองวัตถุมงคลไว้ให้มารับด่วนเลย เดี๋ยวหมดแน่นอนโยม แต่ว่ารายชื่อสั่งจองมาเยอะเลยโยม ทั้งหมดก็32ท่าน บางคนก็เอาต้อง2-3 องค์5 องค์ แต่เจ้านี้ก็จะขออนุโมทนา ให้แก่เจ้าภาพ
ขอเชิญนะครับขอเชิญ
โรงทาน
ทุกท่านทุกคนนะครับทยอยเข้ามานะฮะ ทยอยเข้ามาตอนนี้เป็นวินาทีแห่งบุญ วินาทีแห่งบุญแห่งกุศล
ก็ขออนุโมทนา
บุญเกิดขึ้นได้ด้วยสองประการ
ได้แก่โรงทานที่มาร่วม ทำอาหารมา
บุญกิริยาวัตถุสามประการนะครับ
เลี้ยง พระคุณเจ้า
ขอเชิญนะขอเชิญขอเชิญชวนพี่น้องเข้ามาเลยครับ
ถวายพระคุณเจ้าและคณะกรรมการญาติโยม ที่
มาที่
มาในงานกันวันนี้ทั้งหมดก็มี21โรงทานด้วยกัน35โยม35โรงทาน ก็ขออนุโมทนาในความกุศล ให้แก่เจ้าภาพโรงทาน ก็ต้องขออนุโมทนาให้แก่คุณสุบิน และคุณสุพี เพ่ง บุพา เพ่งบุพา ได้น้อมนำ คุ้มที่1หมู่ที่11เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนาให้คุณสุบินสุพีเพ่งบุพาได้ร่วมน้อม ลงทานในวันนี้จะพิจารณาประการใดไว้ก็สมความมาตรปรารถนา ให้มีความสุขความเจริญและที่จะเป็นประการใดขอให้เขาสมความปรารถนาทุกปาราติการนานเทินสาธุ แล้วก็ต้องขอพัฒนาให้แก่เจ้าภาพโรงทานคุณปิยพร คุณปิยพรร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน แต่ที่เป็นประการใดขอให้ประสบความปรารถนาทั้งเจ็ดจะได้ไม่ได้มีมาเบียดเบียนกุศลใดและที่คุณปิยพรได้มีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน ในครั้งนี้ขอให้บุญกุศลนั้นจงตามหนุนค้ำจุนคุณปิยพร ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสบายติการนานเทินสาธุ และก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพโรงทานให้แก่คุณเกษมแก้ววัน ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานคุณเกษมแก้ววัน ในที่เป็นประการใดขอให้ประสบความปรารถนา ทั้งเจ็ด จะได้ไม่ได้มีมาเบียดเบียนกุศลใด ที่คุณเกษมแก้ววันได้ร่วมโรงทาน คุณเกษมแก้ววันให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเป็นปฏิการนานเทินสาธุ และก็ขออนุโมทนาให้แก่คุณป้าแสงทองวราพร คุณป้าแสงทองวราพรได้เป็นเจ้าภาพร่วมโรงทานวันนี้ และก็ขออนุโมทนาขอคุณสมให้คุณป้าแสงทองวราพร ที่เป็นประการใดขอให้คอยสมความปรารถนาทั้งเจ็ดจะได้ ให้ได้มีมาเป็นกุศลใด